สวัสดีครับพบกับผมป้องแล้วก็ช่อง SunnyLiu นะครับ คลิปนี้จะเป็นคุกกี้ไดโนเสาร์เวอร์ชันปรับใหม่กันนะครับ patch นี้เนี่ยมีการ buff เจ้าตัวคุกกี้มาแบบงงๆ ผมก็ไม่คิด คือตอนแรกก็เออไดโนเสาร์มันก็ดูน่าจะเข้าธีมดีไหมมังกรไดโนเสาร์งู โอ้มาแบบธีมสรรพสัตว์เลยรอบนี้นะครับ ซึ่งผมเล่นกับสัตว์เลี้ยงของมันแล้วก็เราเล่นใน map ใหม่ด้วยก็คือ map สามนะครับ map ที่มาในอัปเดตรอบนี้ ผลัดสองเนี่ยผมอะไปลองเซตรสนมแล้วรู้สึกว่าเออจังหวะมันน่าจะได้แต่ยากไปนิดก็คิดว่าเออลองให้เป็นเชอร์รี่แล้วกันมันจะได้เหมือนกับเจ้าตัว น้องน้องคำแก้วที่เราทำในคลิปที่แล้วไปจะได้เทียบเทียบกันเลยเอ้ยคำแก้วแต้มยังไงเจ้าตัวน้องไดโนเสาร์แต้มยังไงก็เป็นผลัดสองเดียวกันก็คือเชอร์รี่บอลนะครับจริงๆช่วงนี้คิดอะไรไม่ออกก็เชอร์รี่บอลนะครับ เชอร์รี่บอลนี่ช่วงนี้นิยมมากขึ้นจริงๆเป็นตัวที่ดีในแง่ของการทำเป็นไม้สองนะครับ สมบัติชิ้นแรกผมใช้เป็นสมบัติกล้องแล้วก็ชิ้นสองเนี่ยใช้เป็นสมบัติใหม่ที่ combo กับเจ้าตัวนี้เลยนะครับซึ่งไม่รู้หรอกดีไม่ดีแต่แข่ง combo หยิบไปก่อนแล้วก็สมบัติ Legendary ชิ้นที่สามนะครับ แต่ผมเห็นเวลาแบบผมทำคลิปทำแต้มแล้วเออผมเข้าใจสมบัติ Legendary มันเป็นอะไรที่หามายากหน่อยบางคนจะถามเอ้ยพี่ไม่มีสมบัติ Legendary ใช้อะไรได้แทนสมบัติ Legendary มันทำหน้าที่ในแง่ของการทำแต้มฉะนั้นคุณใช้สมบัติทำแต้มชิ้นอื่นแทนก็ได้เช่นอะไรปอมปอมเชียร์กล้องกระจกแล้วแต่นะครับผมก็เป็นสมบัติทำแต้มแหละนะครับแต่แต้มถ้าเป็นสมบัติ epic อันหนึ่งก็จะน้อยกว่าสมบัติ Legendary เรื่องปกติอยู่แล้วเซตนี้เนี่ยจะมีปัญหานิดนึงสำหรับไดโนเสาร์ก็คือจังหวะมันไม่พอดีอะครับคือตัวนี้ skill สุดท้ายพอดีนะแต่คือระยะมันไกลเกินผมลองทั้งสามด่านไม่ใส่เครื่องยนต์สักด่านเลยนะระยะมันไกลเกินอะคือระยะมันแบบมันเก็บขวดเลือดอันอันรองสุดท้ายไปอะครับซึ่ง ถ้ามันสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยควรจะแบบเออควรจะเก็บไม่ถึงแล้วจะได้ผัดสองตัวอื่นมาเก็บปรากฏว่าเออตัวเนี้ยไม้แรกไม้เดียวอะ คือ skill เสร็จแล้วมันลากไปถึงเกินขวดเลือดและประเด็นคือมันไม่มี skill เล็กฉะนั้นเก็บขวดเลือดมันเสียฟรีมากนะครับระยะมันไม่ได้จริงๆก็เลยผมลองทั้งสามด่านแล้วแต้มน้อยทั้งสามด่านเลยแล้วก็เอาด่านนี้แล้วกันด่านใหม่จะได้ดูว่าเออด่านใหม่มันอะไรยังไงนะครับมา แต่รอบนี้ไดโนเสาร์ไม่มี skin นะครับเฮ้ยมันอาจจะมา patch หน้าก็ได้นะครับ patch หน้าคือ patch ของลำไยลำไยมันจะมี skin patch หน้านะครับ แต่อาจจะไม่มีก็ได้นะ buff มาตัวเดียวปกติแบบเวลามีอะไรมาก็จะ buff แบบตัวสองตัวอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้มาแบบตัวเดียวเหงาๆเนี่ยเห็นไหมมัน skill สุดท้ายทันนะโดยที่ไม่ต้องพึ่งขวดเลือดแต่ระยะมันไกลเกินอ่ะดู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 เนี่ยนะครับเนี่ยมันล่างถึงขวดเลือดเป็นทั้งสามด่านเลยนะ ส่วนเรื่องสมบัติเนี่ยบางคนสงสัยเอ้ยพี่เล่น map สามพี่ไม่ใช้โลเค้กหรอคือคนไดโนเสาร์ว่าผม test ไปแล้วใน map เนี้ย test ไปตาสองตาแล้วรู้สึกว่า ไม่น่าจะได้ว่ะเพราะว่าเจ้าตัวนี้ skill มันมันเป็นเส้นตรงฉะนั้นใส่กล้องให้มันเก็บเยลลี่อาจจะไม่รู้จะดีกว่าไหมแต่เออผมเล่นแบบนี้แล้วกันนะครับ ไปแชะไปนะครับ แต่คือผัดสองเนี่ยเออมันเล่นกับเจ้าตัวแยมโลได้นะเพราะว่าเจ้าตัวนี้ตอน skill มันมันควบคุมได้มันก็จะเก็บเจ้าตัวหมีลุงตามด่านได้นะครับ แต่ผมคิดว่าเออใช้กล้องแหละนะครับง่ายดีนะครับคิดอะไรไม่ออกก็กล้องกับปอมปอมเชียร์นะครับกินกับอะไรก็อร่อยครับสองชิ้นนั้นนะครับ เออมาไปนะครับ นี่ครับเชอร์รี่บอลเนี่ยก็จะ skill สุดท้ายทันตามปกติอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นมันเป็นระยะที่เจ้าตัวนี้เก็บขวดเลือดหนึ่งขวด ถ้าตัวนี้เก็บขวดเลือดหนึ่งขวดจะ skill สุดท้ายทันได้ตามปกติ แค่ extra หน่อยคือสัตว์เลี้ยงมันให้เลือดไง ผมก็เลยไปลองกับรถนมก่อนแล้วรถนมมันมันมันแบบมันเกือบเกือบอะลองมา สามสี่ ตาไม่ได้สักตาเออช่างรถนมแล้วกันมาเชอร์รี่ด้วย <laughs> มาเฮ้ยตอนนี้แต้มแซงแล้วนะครับผมนะของเดิมอันนั้นน่าจะเป็นรถนมที่ผมทำไว้สนุกสนุกนะครับ มาเดี๋ยวเชอร์รี่บอลเตรียม skill สุดท้ายนะครับ เออโอเคไปนะครับ อ่า skill สุดท้ายนี่เริ่มมันเหลือๆเพราะสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับ มาปิดเกมนะครับ แต้มจบที่หกร้อยยี่สิบสามนะครับ บางคนแต่ไม่เชื่อว่ามันแต้มน้อย คือผมว่าเซตนี้แต้มน้อย อาจจะมีเซตอื่นที่แต้มเยอะ เดี๋ยวไว้อนาคตแล้วกัน แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวเราเราลองไปเทียบในอันดับจัดอันดับคู่ผสมสูงสุดดูแล้วกันว่า หกร้อยยี่สิบสาม ล้านของเซตเนี่ยจะขนาดไหน แต่ย้ำอีกทีหนึ่งสมบัติอันอื่นอาจจะดีกว่า แต่ผมยังหาไม่เจอ ผมก็เอาเป็นสมบัติทำแต้มเนี่ย หกร้อยยี่สิบสาม นี่ไม่ติดฝุ่นเลยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ